มันยากบัญชากันนุ่งคือเจ้าสาวนะ
แบบส่งนี้เนาะบัว
เจ้าสาวแต่งตัวนั่นแล้ว เจ้าสาวแต่งตัวนั่นแล้วจังน้อย
มิน
เจ้าสาวแต่งตัวยังบ่ทันแล้ว ป้านนั่นว่าแปดโมงครึ่ง โอ้ย แล้วบังคอยขี่ก็จนบ่สุด อืม ความฟ้าวน่ะ
เจ้าจะค้างไม่ไปบ้านมาลัดไว้
อืม อย่างนี้แหละจนขี่บ่สุดเลย ฟ้าวแห้งว่าแปดโมงครึ่ง มึงนู้นสุเพิ่นออกมาก่อนนะสองคันเอาเหยียบกายปิด จำสิสอบว่าเขาฟ้าวแห้ง
จนว่าจอดแล้วจะบ้าวะ
เจ้าสาวเพิ่นยังกรีดมัคคาร่าอยู่
ปาดไอ้มีจะปาดนะ นี่พุงใช่ไหม
ไอ้เจ๊ดำออกไปไกลๆพี่น้อง
อยู่บ่ เฮ้ยเฮ้ยออกมาพี่แต่ไม่ให้นั่งหมายออกมา
บออยู่ห่างจะมีก็ได้แล้ว
ป้าดตัวสู บ้านเฮาคือมาหลายแท้ หือ
ง่าย
งัวบ่เบิดครึ่งพุติ
เนาะเฮ้ย
เออ
มันอะไรหรอ
นอกออกนอกคอ
พี่น้อง พี่น้อง สูตรนะซับก็คือท่านขุนแท้บ่บาดนี้บ่มันเราบ่คือเจ้าบ่าวเลย
จะขึ้นนั่งคลองเมือง
มันคือเข่าใช่ปะ ใส่เสื้อข้างใน
หรือว่าจะออกรบ
พี่น้องไอ้ทองคำเป็น
เอาเข้าใส่ข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ย
ทองคำเป็นกิโลกิโล
เขาใส่เบียงซ้ายบ่
ไม่ได้ซ่อนนะคะ
สิไปสู้รบอยู่ไส เบียงกันนี่บ่ โอเค
เอา อืม
เจ้าบ่าวจะออกรบ
เอามานะแม่อันนั้นนะมันจะคือหลบ
กระบี่
ถือดาบ
แต่แล้วยังวะ
อันนี้ใส่ไหนซ้ายหรือขวา
ใช่ใช่
อาทีเดียว
เออเอาตัวนี้ตำลังได้
เออเออเดี๋ยวบ่บ่
ไปครับพี่ จะว่ากับผู้ถือแม่น
เข้ามาพี่ หน้าลอยหน้าลอย อันนี้นะ
พี่น้องให้ให้แม่ซ้อนแต่งหน้า
อืม
เลิศค่ะ
ลายเสียนอันนี้สวยกับพี่น้อง
เออเออมือลูบๆให้นะ มันบอกเขา
เอา
นั่นน่ะผากแง่นะแม่เอ้ย
คอยว่ามันแห้งกับเคี้ยวนักกว่าเก่า
เลือกล่องพื้น
ไปท่าแห้งกับเคี้ยวนักกว่าเก่า
เฮ้ยอะ ในหิมตานะแม่
เอา สีเจ๊คือบอกสีชมพูเลย
สีส้มเลย
อาสีใช่บ่เนี่ย
อืมใช่
เออ
อะ เอ
ดำ
อย่างมาโลด มันจะคืออยู่บ่ อืมอืม เออ
เจ้าเกาให้มันถือหรอวะหยอดกล้วยหยอดอ้อย
เอา
เออกระถือนะแม่
เอา
ถือ ขัดจ้องกะกั้งกะ
มากั้งไอ้พามเนี่ยจ้องนะ
คือบ่เคยเป็นเจ้าบ่าวนี่
เอา
เอา
มา
ลืม หลายปี
มันลืมแล้ว
อืม
ใบอันนี้ได้ใบอันนี้ได้
เจ้าสาวหรือเบิ่งเจ้าบ่าวแล้วแต่เฮิงแหละ
ใส่สูทไปดิอ่ะแล้วทั้งเทื่อใส่ใส่เสือก่อนใส่สินก่อนก็ได้
อืม
ใส่สินก่อนเลย
ในเวลาใส่เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยใส่เผ็ดกับไปจาก เก้าสิบเก้ากะรัตโอเคพี่น้องกลับมาได้เพื่อนเราได้ลุยมาหอดอีกแล้ว
ก็จะได้เฮ้ยห้าสิบ
<laughs> เจดำกำลังถามเบาด้วยว่าจะพร้อมแล้วบาวสาร
กำลังถามพี่น้องว่าดูนะพ่อมือใด
อืม อืมอืมลื่นกันสามสิบ
สี่สิบแปดนะ
อ้าวสิบเก้ากับอันสิบเก้ากับหาสิบเอ็ดน่ะยังมีเห็นบอกกำลังเป็นกระแสอยู่อืม
ของบ่เห็ดอ่ะเนาะ
อืม
ดุยเอ้ย
อืมเอา
กันพ่อมื้อนั้นแล้วมาบอกเด้อ
อ่าสิแต่งอ่ะดอก
อืมขอสิแต่งอ่ะดอก
งัวบัดคองัวบัดคอ
โอ้ยคุณนายสุดเด้
เบิดเลยอยากได้ยังนับแต่นกกังแก้เอาไปเลยแม่
อืม
เอ้ยลูกเคยมาแล้ว
มามามาอะไรทั้งนั้นก็ได้ยันแต่บ่ได้ไปเออ
ลูกเคยมาแล้ว
เยอะอืมเอามึงไปเรียนซะเอาลาดประหลาดอยู่ไหน
เอาไว้เอาไว้เลยนะกล้องกันจ้องกันน้อยก็ได้
อืม
กลางพามน้ำเด้อพามก็ฮ้อนนะ
อืมบ่ตอนนั้นตอนไปนี่บ่จะไปเขานั่นน่ะ
แล้วแล้วก็แล้วแต่ข้าเจ้า
ขึ้นพุ่นจังมาพี่บ่
คืนนี้ล่ะคืนนี้ประตูหน้าบ้านนี่
<laughs> สิมาเอาเองเนาะวันนี้เออเฮ้ย <laughs> กดใจเลยว่ะเออ เออ เออ
ล่าสุดบ่ได้ตั้งใจกันยังได้ อืม หันแล้วบอกให้ไปลาดด้วยนั่นก็บ่ไป
ช่องบางหลายๆแล้วหากบ่ไปหลาดเอามาหลาดไกลๆ
อันนี้เราจุนเจ้าหักอย่าเขามาก่อน
เอาเข้ามาก่อนจังได้เอิ้นบอกให้ไปบ่แฮงเอามาหลาดแม่มาหลาดแม่ อา เข้าไปพุ่นก่อนติ เข้ามาหอมก่อนนะพี่น้อง
เลย
อืม
เอา ว่าจะสาวสิบ่แล่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวผสมกันได้นะบ่ เอานี่ มาเบิ่งเด้อเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะสมกันขนาด เอาหลีกทางหลีกทาง
อ่ะถอดแว่นได้แล้วเจ้าบ่าวน่ะถอดแว่นได้แล้ว
ถอดถอดเจ้าเว้นนะ
อืม
ปานเจ้าตาเจ้าบ่
เจ้าแว่นมานะ ใส่รถพี่
เอาไปใส่ถาแล้ว เจ้าบ่าวเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
ใส่ยัง มาพี่น้อง จะลง
อืม
งามเนาะ พ่อเจ้าบ่าวจังใจยังรู้จะขาด
เอา <laughs>
โอ้แจ้งโพด
เอาออกรถผมเป็นหยังดอก
สองเยอะเลยค่ะเขาตีแล้วเขาจะตุ้มตุ้มสองมือสองมือ
จะซาป้อมจะบ่าป้อมบ่มีเลย
บ่มีเด้อเจ้าบ่าวปลอมพี่น้อง
มีแต่แพ้ว่าซั่น
บ่ได้บ่ได้ป้อนยังบ่เห็นบัตรเขาเจ้าเลย หรือว่าบัตรบัตรสูตรแล้วผู้บ่เฮ้ย
บ่เฮ็ดแนวใดต่อบาดนี้
บ่บ่ได้มีป้อนยังบ่
เอ้า
เอามาเต็มห้องก็มีไผฮู้พี่น้อง
<laughs>
ป้อนแล้วจะเอาออกบ่
จักจักแนวใด
งามมาลีพี่น้องเอ้ย
งานอีนี่นะป้อนแล้วจะเอาออกบ่หรือแนวใด
ร้านไฟ
หมอเฒ่าแก่ สิให้เขาเฮ็ดแนวใดนี่ ฮะ
เขาวิธีเขาวิธีเพิ่นไปยังโจ้ไปก่อน
บ่
ป้อนบ่บ่ได้จะป้อนบ่ยัง
เออเขาวิธีเพิ่นก็ไปยัง
บ่สิให้เขาโคมกันบ่หรือจั่งใด <laughs> คือบ่รู้เออ เออ อะไรยังไง
เอ้ามีต่างให้นั่งได้นี่เนาะ เขาเอาของให้นั่งบ่ต่างนี่
อิหยังอันนี้น่ะ มันสู เอา
เฮ็ดได้ได้น่ะ
เอาอีหยังอันนี้ หมอสิเฮ็ดหยังตอนนี้
อยู่ไซเจ้าสาวอันนั้นน่ะ
เอา
บ่แม่น
เจ้าบ่าวแล้วต้องออกมา
เอา
ก็นี่ว่าป้อนไข่กับทางเจ้าสาวแล้วว่า
ทางเจ้าสาวไหน
พี่น้องฮีตบ่ได้คือกันนะ
ทางเจ้าสาวแต่งไว้ ก้อนไข่น่ะ
ไปหากระตูกมาจ้ะ
จักแล้วบ่ได้ฮู้เด้อ ก็แล้วจังถามอยู่เดี๋ยวนี้สิให้โคมกันบ่หรือสิให้เด้ไหนเดี๋ยวนี้ เอา
เฮ้ยก็ว่าค่ะ
หนึ่งเลย อืม
ทางเขาทางสายยิ่งไหน
อ่าโอเคโอเคได้ละ
ไปสิหอมก่อนไปก็หอม
ว่าเจ้าบ่าวแล้วเฮ้ย
เอา
สองสามหนึ่งจุ๊บเอาแม่
แคปเตรียมแคป อืม เตรียมแคป
กอดน้ำเนื้อหอมน่ะ ลาว
อ่ะอย่ายอมแพ้ติลูก
อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้เออ เออหอมกอดหอมแก้มเออ เออ เออ อืม ติดสติ๊กติดแก้มเลย หมอไม่ต้องเสร็จดอก
ต้องเซ็ตต้องเซ็ต
อืม อืม
มัว สองข้างบ่
เจ้าบ่าวนะหอมไปแล้วคันเอาอีกบานี้ละเลียได้บานี้นะ <laughs> ว้ายก็สิให้ล้ำกระดอแท้ อืม
เจ็บคอนะพี่น้องเอ้ย
มาแล้วบ่ไข่แล้วผิดนะบ่
เด้มาแล้วมาแล้วบ่
มันคือเบาคือบอกเราอ่ะ
เอาสมาหล่อท่ามึงเอา
มันเมียยืนอยู่แถวนี้บ่หั่นน่ะ
ยังกระส่าง
ให้ก็ให้ก็เจ้าไปแจ้งยังมันบ่มีเลย
อ้าวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็นั่งชมเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวถาเนาะ
อืม
อ้าว
พี่น้องเอ๋ยเออมีตังค์
มีตังค์เจอ เออ
นั่งช่วงถาพี่น้องเอ้ย จังได้แหละ
อืม
มันบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันบ่ฮู้บ่จักนี่แหละก็เลยบ่ได้แต่งไว้
อืม
เอา
อีหยังของมึงอีจ่อย
อี อ่ะก็บ้านเขาเขาควรสิล่าเลย
อ๋อ
แสดงว่าทั้งพระเจ้าก่อน ทั้งอันไม่ใส่ทั้งนั้นนั่นก่อนนั่น
อิหยัง
ว้ามีไม่ใส่ทั้งนั้นแต่ว่าก่อน
เอาให้มันเห็นเลยให้มันเห็นหัวเขาน่ะ
ทั้งอันนั้น
วางคอน่ะทางฝั่งได้ป้อนถ้าวางคอน่ะ
หมอสื่อป้อน หมอสื่อเป็นคนป้อน
ทางเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวก่อนอ่ะ คือประธานผู้สาวเจ้า
ทั้งเจ้าสาว
ทางเจ้าสาวน่ะ
เด้
แล้วนั่งลง
อุ้ยทางเจ้าสาวคือหล่อแท้บัดนี้ <laughs> เอา
พาครึ่ง
เห็นนั่นนี่บ่
บ่
เห็นนั่นนี่บ่
ปกติน่ะอยู่บ้านเฮาน่ะผูกแขนแล้วยังมาป้อนไข่ทีหลัง อันนี้นะป้อนไข่ก่อนบ่
ป้อนไข่
อ๋อ
นี่แหละซองมือนี่ลูก
จำทุกอย่างอะไร
เออจำจำจำ
โอ้ยหมอสื่อนี่
หลายๆเห็นว่าก็ได้
หมอหมอสื่อให้นักๆเด้อมื้อนี้เด้อตั้งบ่ได้เป็นอีหยัง
อ้าวอ้าวเข้ามาลูก
อะก้มมา
ก้มเข้ามา
ก้มมาก้มมากินน่ะ
ข้างซ้ายขวาผู้หญิงกับซ้ายซ้ายกับขวา
อ่า
เอออ่าหนึ่งสองสามโอ้ยเจ้าสาวมาถือบักพีกลายบาทนี่
เออ
น้ำมาเตรียมให้กินแล้วบ่
ดังพูดเลยคอยก็ได้เนี่ยละหน่อยแล้ว เตรียมน้ำมาเนี่ย
เออผัวใครวะหืม
โอ้ยคำใหญ่เอ้าคือเก่าคือเก่า
โอ้ย
มันใหญ่แล้วก็ใหญ่เลยเนาะ
อ่ะโพด
เอาแบบเก่าอ้าวหักแพงกันเด้อเจ้า
อื ม
ห่างมี
สองคำบ่
สองคำเอาเอาเอาน้ำมาให้กินน้ำน้ำน้ำคอยบ่เบิดจะกินน้ำ
สองสามบ่
คนละสองอย่าพาอาดบ่ทันอิ่มบ่ทันอิ่มเออเอาอีก
คนละคำกับไข่กับคนละค
เอาเคกับเคจบลูกไอ้ไอ้ให้เจ้าสาวกินก่อนน้ำเจ้าบ่าวพ่อกินเออให้เกียรติผู้หญิงก่อน เออ เสียสละผู้ชายโอ้ยบ่าว
เพลงกินก่อนแล้วว่า
อืม
เอาแล้วบ่ได้กินแล้วมันเออเอาออกบานี้ออกออกไปนอกบ่
อันนี้เดฟสัน
เอาไว้นี่นี่บ่
ม่อมนักๆเด้อหมอสื่อนี่เด้อเร่งไว้แหละเออ
เอาไว้ดีแล้วตัวนี้เอาไว้ทั้งหัวพี่
เขาเคยกัดเลยกัดตัวกัดกัดสู้อ่ะ
กัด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 
แข็งแข็งเบาหรืออ่อน
ำแข็ง
เออเออกัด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 
เจ้าของเจ้าของ
ผมคอยสิบหกปีแล้ว